สวัสดีครับ แฟนๆวอลเลย์บอล บ่าวสองลูกขอนำผลการแข่งขันวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ ประจำวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มารายงานผลการแข่งขัน วันนี้ลีกเกาหลีใต้มีการแข่งขันเพียงหนึ่งคู่ครับ แต่ก็เป็นคู่ที่สุดมัน ระหว่างทีมอันดับหนึ่งลีกเจอทีมอันดับท้ายที่เจ็ดของลีก หัวตารางเจอท้ายตาราง เอ ไอ Paper Bank เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมอันดับหนึ่ง ฮึงกุก ทั้งสองทีมสู้ได้กันอย่างสูสีสุดมัน ท่ามกลางกองเชียร์เจ้าบ้าน สู้กันสุดฤทธิ์สุดเดชจริงๆ ห้าเซตครับ ไม่มีใครยอมใคร ผลัดกันทำแต้ม เป็นฝ่ายนำเป็นฝ่ายตาม เซตแรกครับ ฮึงกุกออกสตาร์ทชนะไปก่อน ยี่สิบห้าต่อสิบ นึกว่าจะง่ายแล้ว ไม่ใช่ เซตที่สอง เอ ไอ Paper Bank กลับมาหันหน้าสู้ใหม่ สู้กันทุกตำแหน่ง แล้วก็ทำแต้มได้เป็นฝ่ายชนะ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ออกมาสู้กันเซตที่สาม ฮุงกุกก็พยายามสู้อย่างสุดฤทธิ์สุดเดชเหมือนกันไม่ยอมใครต่อใคร ผลัดกันทำแต้มนำแต้มตาม เอ ไอ Paper Bank แผ่วปลาย แผ่วปลายเซต ฮุงกุกเหนียวแน่นกว่าชนะไป ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง เอ ไอ Paper Bank ออกมาสู้เซตสี่ เซตที่สี่ หลังชนฝาต้องสู้ถึงจะชนะ ไม่สู้ไม่ได้แล้ว ก็ไม่ทำให้กองเชียร์ผิดหวังละครับ ออกผลัดกันนำผลัดกันตามแต้มและเข้าป้ายก่อน ยี่สิบห้าต่อยี่สิบสอง ได้ฝ่ายละสองเซตแล้วล่ะครับ ต้องมาสู้กันถึงเซตที่ห้า เซตที่ห้า เกมสั้น สิบห้า แต้ม ก็ยังต้องสู้กันอยู่ ผลัดกันขึ้นนำแต้มตามแต้ม จนต้องถึงดิวครับผม แผ่วปลายอีกแล้ว เอ ไอ Paper Bank ไม่ได้แมตช์พอยต์ครับ ดิวไปถึงคะแนนที่ สิบเจ็ด ปรากฏว่า กัปตันคิมพาทีมถึงแมตช์พอยต์ก่อน ชนะไป สิบเจ็ดต่อสิบห้า ผลสรุปครับ แมตช์นี้สู้กัน ห้า เซต เอ ไอ Paper Bank พ่ายไป สองต่อสาม เซต ทำให้ฮึงกุกอยู่อันดับหนึ่งต่อ เอ ไอ Paper Bank รั้งท้ายลำดับท้ายเหมือนเดิม โอ้กองเชียร์ก็ลุ้นลุ้นกันไป ทั้งในสนามและนอกสนาม ครับก็เป็นกำลังใจให้กับทีมทั้งสองทีมด้วย สู้กันจริงๆ เก่งจริงๆ แต่มันต้องมีคนแพ้คนชนะ ติดตามช่องบ่าวสองลูกไว้ ผมจะนำผลการแข่งขันลีกเกาหลีใต้ ลีกญี่ปุ่น และไทยแลนด์ลีก มาเล่าสู่ฟัง แล้วพบกันใหม่ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกๆการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ บ่าวสองลูก สวัสดีครับ แล้วพบกัน